สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ All New Isuzu Mu X นะครับผม แล้ววันนี้ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงออกมาจากศูนย์นะฮะ ทำการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Mcu Max เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาไปดูฟังก์ชันในรถกันนะครับผม ไม่ไหม้เลยครับ แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะนี่ติดตั้งถูกต้องนะครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์ ก็มาดูโหมดคันเร่งเดิมรถนะฮะจะนุ่งนวงหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวดูนะครับ ความไวของคันเร่งนะฮะ จะใช้รอบไว้ที่หนึ่งพันห้าสองร้อยรอบแค่นี้นะฮะ แล้วจะกดปุ่มอัพเรื่อยๆนะฮะ รอบไวๆครับ โอเคครับ อันนี้ใช้งานจริงได้ ทุกโหมดนะครับ ผมตั้งคันนี้ไว้เบอร์หกครับผม H นะครับ เดินหอบ อันนี้รถเดิมนะครับ ไม่เน้น ผมเลยไม่ได้ตั้งฟังก์ชันนี้ไว้ S นะครับ เป็นโหมดปิดควันแล้วก็ Eco นะครับ A นะครับ เป็นโหมดล็อกรอบนะครับ ใช้งานโดยที่ สมมุติต้องการใช้รอบไปที่ สองพัน รอบนะฮะ เรียงรอบไปที่ สองพัน รอบ แล้วก็กดปุ่มบนครับ ยกเท้าออกนะฮะ ยกเลิกโดยการกดย้ำหนึ่งทีฮะ แล้วก็ L นะครับ เป็นโหมดล็อกขาคันเร่งล็อกกันขโมยนะฮะ ใช้งานโดยที่กด ปุ่มบนหนึ่งครั้ง L กระพริบนะครับ ดูขาคันเร่งนะครับ เหยียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กดปุ่มบนอีกหนึ่งครั้ง อ่า ให้ L หยุดกระพริบ แล้วก็เด้งมา F นะฮะ คันเร่งก็จะกลับมาทำงานได้ปกตินะครับผม โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ